นายคนนี้มากับเมียครับแต่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่ด้วยก็ปกติแหละครับ
เออ เออ
บลูทูธบลูทูธคุยกับเพื่อน
เนี่ย มากับมันนี่แหละ มันก็นั่งอยู่ข้างๆเนี่ย เออเออเนี่ยมันนั่งกินมะขามเทศอยู่เนี่ยเคี้ยว
โอ้โหเมียกินมะขามเทศสบายใจ
ไม่เอาไม่เอาเอาเร็วเลยเฮ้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 ยต้องสงสัยแบตหมดอ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อ้าวบลูทูธแบตหมด เอ้ยยกโทรศัพท์มาโทรมันผิดกฎหมายนะเนี่ย
เออเออไอเรื่องนั้นอ่ะไม่ดีหรอกอย่าทำอะไร
ตำรวจ
ก็บอกว่าไม่เอาไงไม่เอา
ไม่ใช่
อะไรล่ะ
นู่นดูนู่น
เขาไม่ได้ชวนกินมะขามตำรวจเห็นใช้โทรศัพท์ขณะขับรถเนี่ยโดนจับนะเว้ย
อะ เฮ้ยด่านด่านเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงบลูทูธบลูทูธบลูทูธ
เออเออเออใส่บลูทูธก็ไม่ผิดแล้ว
สวัสดีครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับ คุณใช้โทรศัพท์ขณะขับรถมันผิดกฎหมายนะครับ
เฮ้ย ผมใช้บลูทูธผมมีบลูทูธตั้งนานแล้วผมจะใช้โทรศัพท์ใหม่
เออบลูทูธเนี่ย นี่ไงมะขามบ้าบอไม่ใช่บลูทูธมะขาม